สวัสดีผู้ชมกัน สวัสดีค่ะ พบกับรายการเตอร์พาตี้ วันนี้นะคะเราอยู่ที่มันส์drift กันค่ะ สนามแข่งรถดริฟต์นะคะ ที่เด็กๆเนี่ยสามารถเล่นได้ด้วยค่ะ แล้วก็
ใช่ครับแล้วก็ไม่ต้องห่วง เพราะมีพี่ๆคอยดูแลก็ม
หมีวกกันน็อกด้วย
หมวกกันน็อก
แล้ววันนี้เนี่ยอากาศดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปขี่รถดริฟต์จะมีพี่ๆคอยสอนก่อนค่ะ เราไปหาพี่ยอดกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่ยอด
พี่ยอดสวัสดีค่ะ วันนี้น้องอินเตอร์กับน้องอาร์ตี้อะค่ะ อยากจะมาแข่งรถดริฟต์พี่ยอดช่วยสอนหน่อยได้ไหมคะว่าอันนี้ต้องทำยังไง
ครับ ได้เลย ได้เลยครับ ยินดีลูก ได้เลยครับ เดี๋ยวเรามีเทรนเนอร์น้อย เดี๋ยวสอนพี่ด้วยนะลูก
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเขาช่วยใส่มาคนละใบมา
ขอบคุณครับ
พร้อมหรือยังลูก
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวไปสอนกันที่รถเลยนะครับไปทางนี้เลยครับ
ได้ค่ะไปกันเลย อย่างแรกค่ะ ต้องทำยังไงครับ
ไปต้องกดสวิตช์
อ่ะกดสวิตช์ก่อนใช่ไหมครับ
กดสวิตช์ต่อไปถ้าเกิดอยากไปก็
บิดคันเร่งตรงนี้ค่ะ
โอเค จับแน่นๆลูกสองมือ อย่าปล่อยมือนะ แน่นๆอย่างนี้เลย
เนี่ยเหรอครับ
ได้ค่ะ
เบรกรถหยุดเบรกเอง ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลองของจริงกันเลยไหนไหนหมุนกันหมุนก็
ได้ค่ะ
หมุนคันเร่งยังไง ประมาณนี้นะรถก็ไป เบรกสิครับ เยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ยตื่นเต้นมากเลยอ่ะจะขับแล้วอ่ะ
มันมองตรงสีม่วงเลย
ระวังระวังชนระวังชน
ว้า หนูดริฟไม่เป็นอ่ะ หนูอยากดริฟอะค่ะ
อ่าเดี๋ยวยอดสอนไม่ยากนะ เพิ่มความเร็วนิดเดียว เดี๋ยวเดี๋ยววนอีกทั้งสองรอบ เดี๋ยวจะฝึกให้ดริฟต์พร้อมยังครับพร้อมค่ะ
ไป บ๊ายบายเตอร์
ครับไปเลย
โอ้สุดยอดเลยครับเล่นต่อเลยได้ไหมครับ
พร้อมยังครับ
ค่ะพร้อมค่ะ
อย่าลืมนะบิดให้สุดเลยว่าดูดิโก้บิดค้างไว้เลย
เฮ้ยยังไม่กล้าดริฟเลยอ่ะ เฮ้ยสนุกอ่ะ
ต้องกำไว้อย่างอย่างนี้หนูกำไว้กำแน่นๆเลยโอเค พร้อมยัง
โห พอดริฟต์ได้แล้วมันมันมากเลยนะคะ สมชื่อเลยอ่ะ มันดริฟต์มันจริงๆค่ะ แต่ว่าตอนที่มันหมุนว้ายมันอาจจะเสียวท้องนิดนึง แต่ว่ามันก็สนุกมากนะคะอาร์ตี้ดริฟต์ได้ยัง ได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวจะมีกติกาให้นะ แข่งกันใช่ไหม
เดี๋ยวจะให้อาร์ตี้กับอินเตอร์อะแข่งกันจากจุดเริ่มต้น แล้วก็ drift จนมาถึงตรงเนี้ย ถ้าใครชนะเห็นบิงซูในร้านปะ
อ่า
จะได้กินบิงซู
อ่า
แต่ถ้าเกิดคนแพ้อะ
เลือกได้เลยนะว่าจะเอารถ
ก็คือไม่ได้กิน
อ่า
อะไรนะ
ต้องขับแล้วดิฟไปด้วยแล้วก็ใครมาถึงก่อนชนะ
คือชนะ
โอ้นอ
ใช่
ต้องดิฟอย่างน้อยสามต้องดิฟอย่างน้อยสาม
เตียนดับ เตียนดับ
ไปหนึ่งสองสามไป โอเค อาร์ตี้ชนะครับผม
อ้าว ถ้าถ้วยความเร็วอ่ะให้อาร์ตี้แต่ถ้าถ้วยลีลาให้พี่
หนึ่งสองสาม
อาร์ตี้ชนะงั้นเดี๋ยวอาร์ตี้จะได้กินบิงซูภูเขา
เย้
เออแต่ว่าเราไปเล่นเหนื่อยมาร้อนมาไปล้างมือก่อน
มามา งั้น มามาค่ะงั้นเตอแพ้เตอขอกินไอติมลูกเล็กๆกัน
อ่าโอเคได้มาไปเราไปล้างมือล้างหน้า ไป ล้างมือล้างหน้ากันก่อนอ่ะ
ได้ค่ะ
สบู่อ่ะ อ่ะถูข้อมือดีๆปลายนิ้วซอกนิ้วซอกเล็บด้วยลูกอ่า
อย่าบอกนะ
บอกว่าอะไร
ลูกค้าเข้า
อ่าแน่นอนอ่าสบู่นี้นอกจากจะหอมแล้วนะยังลดการสะสมของแบคทีเรียด้วยลูกล้างสะอาดเลยหอมไหม
หอมมากค่ะ
อ่าแล้วเดี๋ยวเราได้ไปกินบิงซูใครชนะนะใครชนะ
เย้ เย้ต
แล้วพี่เตอร์แพ้พี่เตอร์กินอะไรอ่ะ
ี กินไอติมลูกเล็กแล้วกันนะเปล่า วิ่งรอบนี่ล้านรอบนะ
ไปไปกินบิงซูกัน
ไป ไปกัน
เป็นเมนูของคนชนะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูของคนที่แพ้นะคะ โอ้ไม่เป็นไร
อันนี้ชื่อเมนูว่าอะไร
ปากเกล็ดเดะช็อก
ส่วนของคนแพ้นะคะก็คือเป็น cookie and cream นะคะโรย choc chip นะคะ
อิ่มไหมนะ อิ่มไหมนะ เดี๋ยวแบ่งให้
เดี๋ยวขอบคุณมากจ้า
อ่าอะไรนะ อ้าวเป็นอะไรมียาพิษเหรอ
เย็นมาก
เป็นไงวันนี้เด็กๆพามาดริฟรถสนุกไหมคะ
วันนี้เป็นไงวะ
สนุกครับ
สนุกมากค่ะ
ไว้วันหลังมาอีกเนาะไว้วันหลังมาอีกนะ
พ่อพ่อพ่อก็สนุกแม่ก็สนุกสนุกได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะวันนี้อ่า
วันหลังต้องมาอีกแล้วแหละใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนเนาะหลังจากเล่นแล้วก็ยังรู้สึกเหนียวตัวกันอยู่เลยงั้นเดี๋ยวเราต้องกลับบ้านไปอาบน้ำแล้วแหละโอเคปะ
อืมไม่อยากอาบน้ำ
อ่าเดี๋ยวอาทิตย์เจอของพิเศษของมาแล้วอาทิตย์จะเปลี่ยนใจ
แล้วก่อนที่เราจะไปนะคะต้องขอขอบคุณสถานที่วันนี้มากๆนะคะมันส์drift ค่ะ
ลิฟต์ อยู่ถนนสามสี่ห้านะครับ
ใช่สนุกมากปิดสามทุ่มเลยนะ
สามทุ่มครึ่งเลย
สามทุ่มครึ่งอ่า
คือเป็นกิจกรรมที่ไม่ใช่แค่เด็กๆนะคะเด็กคนในครอบครัวเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยก็สนุกได้ทั้งครอบครัวเลย
อืมไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กวัยหนุ่มสาววัยรุ่นนี้ <laughs> ก็ยังได้
ไว้ชลาเอา
ไวชรา
นะครับมา
แล้วก็ที่นี่นะคะมีร้านอาหารด้วยอาหารอร่อยเราชิมแล้วเมื่อกี้นะ
อืม มาได้นะครับผม
อ่าหลังจากไปดริฟท์รถมาทั้งเหงื่อทั้งร้อนเป็นไงได้อาบน้ำกับดีนี่แล้วหอมสดชื่นไหมคะ
หอม หอมมากเลยค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะเพราะว่าสบู่เหลวอาบสาดีนี่คิสเนี่ยทั้งสีสันสดใสลายการ์ตูนก็น่ารักแล้วก็ที่สำคัญกลิ่นหอมมากใช้ได้ทั้งอาบน้ำแล้วก็สระผมกลิ่นหอมติดทนนานด้วยพออาบน้ำแล้วก็ผิวนุ่มไม่แห้งตึงใช่ไหมอ่าสระผมผมก็หวีง่ายไม่พันกันด้วยนะคะที่สำคัญนะคะเขาผ่านการทดสอบ Hypoallergenic Tested ลดการสะสมของแบคทีเรียด้วยนะเด็กๆ
น้องจะเคยเห็นว่ามีลายเอลซ่าด้วยนะคะหม่าม้า
ใช่ค่ะเพราะรอบนี้นะคะเขามีลาย Frozen Edition น่าจะถูกใจเด็กๆเลยแหละ
ใช่ครับ แล้วมามาซื้อที่ไหนเหรอครับ
ก็ซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปร้านสะดวกซื้อก็มีนะคะแต่เดี๋ยวนี้มาม่าสั่งทางออนไลน์มาส่งถึงบ้านสะดวกสุดๆไปเลยค่ะอาอาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องไปแต่งตัวแล้วล่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ทำไงคะ
อย่าลืมกด
ไลค์
ไลค์กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเตอร์พาร์ตี้ค่ะ
อ่าวันนี้ไปบายแต่งตัวแล้ว
บ๊ายบาย